ค่ะนี่อาจารย์ทีน่านะคะจาก CML นะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้อาจารย์ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับชั้น VIP ของ CML นะคะ VIP 26 ซึ่งจะมี 26 วัน ก็ประมาณ 6 เดือนครึ่งนะคะ อันเป็นโปรแกรมที่เราเพิ่งมาปรับปรุงและดีมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนิดนึงว่าอะไรคือ VIP 26 VIP 26 ก็คือชั้นเกี่ยวกับที่โรงเรียน CML สอน ที่ว่า นานถึงเกือบ7 เดือน 6 เดือนครึ่ง 26 สัปดาห์ เป็นชั้นที่ว่าเรียนหลายแบบเลยนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็จะมาอธิบายให้ฟังว่าคืออะไรนะคะสำหรับคนที่สนใจ ซึ่งอาจารย์จะแนะนำมากคนสนใจในทางนี้ ถ้าเรามาดูตรงชาร์ตอันนี้นะคะ อาจารย์ก็มีปรับให้ดูรายละเอียดโอเคนะคะ อันนี้เดี๋ยว จะปรับนิดนึง โอเค บางคนอาจจะเห็นไม่ชัดเดี๋ยวจะเอาเล็กลงโอเคนะคะ สัปดาห์แรกนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของ VIP 5 นะคะ ซึ่ง กำลังเรียนอยู่ตอนนี้ แต่อาจารย์ก็มาเปิดให้ดูและอธิบายให้ฟัง ก็เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวจะ แปลและอธิบายให้เป็นภาษาไทยค่ะ โอเค สัปดาห์แรกนะคะก็ introduction นะคะ introduction มีการที่ว่าเราเข้ามารู้จักกันเข้ามาคุยกันคุณมาจากไหนนี้ เราจะได้มีการรู้จักครูบาอาจารย์กันและครูบาอาจารย์จะรู้จักนักเรียนกันทุกคน สัปดาห์ที่2เขาเรียกว่า connecting to higher self and twin flame เราก็จะมาสอนนักเรียนว่าจะให้ connect to higher self ของคุณที่ถูกต้อง ได้ยังไง นะคะ และ twin flame ของคุณด้วย จะอธิบายว่า higher self คืออะไร twin flame คืออะไร สัปดาห์ที่3เขาเรียกว่า hard cord cutting นะคะ golden helmet protection ก็มีการพิธีที่ว่าเราจะสอนการที่จะตัดไอ้คอร์ดที่ไม่ดียังไงเพราะว่าเราเนี่ยพวกเราทุกคนก็เป็นพลังงานกันนะคะ และเป็นพลังงานเนี่ย เราติดต่อทุกคนคุยทางโทรศัพท์บ้าง ไอ้สายเยื่อใยเนี่ยมันจะผูกพันกันมากบางทีมันหนัก เอาอย่างนี้ละกันบางทีแค่เป็นแม่พ่อแม่พี่น้องมาห่วงลูกเนี่ย มันก็สร้างสายเยื่อใยที่ว่าหนัก ที่พ่อแม่ไม่รู้ตัวว่าทำไม่ถูกนะคะ ความคิดอย่างนั้นเราก็จะสอนมาทีนี้นะคะ อันต่อไปนะคะ สัปดาห์ที่3สัปดาห์แรกไม่นับนะคะ สัปดาห์ที่3ก็คือ Akashic Record นะคะ แล้วก็ Crystal Healing Room อันนี้เป็นการพาเข้าไป ที่ห้องสมุดจักรวาล จะไปเปิดสมุดจักรวาลว่าทำยังไงนะคะ ซึ่งสำคัญมาก สมัยนี้เดี๋ยวนี้ใครๆโดยเฉพาะทางอเมริกา ใครก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องห้องสมุดจักรวาล โอเคนะคะ อันที่สี่นะคะ Group Past Life Regression และ Healing คือจะพานำทางไปชาติที่แล้ว เพื่อจะไป การ ตัด ความรู้สึกที่ไม่ดีต่อ โปรแกรม นะคะ ถัดไปอันนี้ก็เป็น week ที่5เลยนะคะไอ้ที่6ที่5นะคะ Flower of Life Reading ก็หมายถึงว่าเราจะมีการหลายคนก็คงจะเห็นกันนะคะทาง CML เนี่ยสอน flower การวาดภาพที่อ่านพลังงานโดยการใช้ดอกไม้เป็นสถาบันแรกและหลายนักเรียนหลายคนเก่งกันมากๆเลยนะคะ ที่ สัปดาห์ที่5สัปดาห์ที่6จักระและ aura reading เราจะสอนคุณว่าการที่อ่านจักระยังไงการที่อ่านออร่ายังไงและการ heal ทำยังไงคะ สัปดาห์ที่7 Inner Child Healing เราจะสอนคุณว่าให้กลับไปที่ ตอนเด็กลงไปท้องแม่เลยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณถึงมีโปรแกรมชีวิตตอนนี้ทำไมเป็นหาเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรักมันมาจากทางนั้นมากเลยนะคะแล้วก็มาจากกับพ่อกับแม่กับบรรพบุรุษเราจะเข้าไปกับโอ้อันนี้แบบ ลึกมากๆเลยนะคะ ตอนที่8 Symbolism สัญลักษณ์โดยการใช้ไพ่ทาโร่โอ้โหอันนี้คุณอ่านไพ่ทาโร่ได้เลยนะคะ จะเป็นการให้แบบเหมือนน้ำจิ้มมาลองกินดูว่าคุณชอบอัน โดยการที่เรียน symbol อย่างว่าดาบมันเหมือนอะไรแก้วมันหมายถึงอะไร แล้วก็ถ้าเกิดเป็นบุคคลนี้เหมือนอะไรถ้าได้ไพ่อันนี้จะเป็นความหมายยังไง ตอบคำถามได้ไหม สัปดาห์ที่9ตัวเลขค่ะตัวเลข คุณก็จะเรียนตัวเลข ว่าตัวเลขเนี่ยเบอร์1หมายถึงอะไรบางคนจะเจอเบอร์ Angel 111หมายถึงอะไรเบอร์8หมายถึงอะไร ในชีวิตคุณ สัปดาห์ที่10นะคะก็เรียกว่า Life Path Reading ก็หมายถึงว่าเราพาคุณเนี่ยเดินทางไปที่ ในชีวิตคุณ กลับไปอดีตปัจจุบันอนาคต นะคะ สัปดาห์ที่11ก็เรียกว่า practice state of sitter นี่หมายถึงว่าเราเอาคนอื่นข้างนอกเนี่ยมาให้คุณอ่านพลังทำไมต้องทำให้คนอื่นเพราะว่าหลายครั้งอะนักเรียนจะไม่ มั่นใจตัวเองเพราะนึกว่าจินตนาไปเอง ก็เลยต้องเอาบุคคลอื่นเนี่ยเข้ามาโดยที่ว่าปิดกล้องไม่รู้จักชื่อไม่รู้จักอะไรแล้วคุณอ่านเขาก่อนที่คุณจะเจอกัน ว้าวว้าวว้าวมากๆเลยค่ะ นะคะอันนี้ทำให้นักเรียนเนี่ยเชื่อกันแล้วว่าเขาเนี่ย ได้ติดต่อข้างบนจริงๆได้ติดต่อพลังงานจริงๆ และสำหรับบุคคลที่ว่าจะมีมาทำเป็นอาชีพ ต้องมีความมั่นใจที่ว่าจะอ่านพลังคนอื่นและช่วยคนอื่นด้วยการที่การช่วยคนอื่นได้มากๆเลย สัปดาห์ที่ 12 Usui Reiki นะคะ Usui Reiki ก็เป็นวิธีที่ว่า popular มากในอเมริกา การที่ว่าใช้ทาง healing ใช้ระบบเขาเรียกของ style Japanese นะคะของญี่ปุ่น ซึ่งมาหลายสิบปีที่อเมริกาดังมากๆ อันนี้หลายคนชอบ สัปดาห์ที่ 13 Animal Totem และ Power Animal วันที่ 1ไอ้ที่วันที่ 1เนี่ยหมายถึงว่าปกติชั้นพวกนี้จะมี 4 สัปดาห์ แต่เราสอนชั้นวันแรกเพื่อให้ลองดูว่าคุณชอบไหม แต่คุณก็สามารถที่เอามาใช้ประโยชน์และมาทำงานได้ด้วย นี่การใช้สัญลักษณ์ของสัตว์ว่ามันหมายถึงอะไรในชีวิตคุณสัปดาห์ที่ 4 mediumship นะคะ connection spirit นี่หมายถึงว่าบางครั้งเนี่ยบางคนเนี่ยบุคคลเนี่ยเขาเสียชีวิตใช่ไหมอย่างโดนแสดงโดนอะไรอย่างเงี้ยแล้วครอบครัวเนี่ยเขาก็ไม่มี closure หมายถึงว่าเขาไม่มีเป็ดอ่ะมันยังเศร้าอยู่ อันนี้เขาจะสามารถไปคุยกับปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องของตัวเองก็ได้ของคนอื่นก็ได้ วันที่ 15 practice day อีกรอบนะคะเราก็มีบ่อยนิดนึง เราจะเริ่มหัดทุกวิธีที่เรียนมาสัปดาห์ที่ 16 Kundalini Reiki Day 1ว้าวอันนี้ Kundalini เริ่มดังเลยนะแต่ใครเนี่ยมาเรียนกันนะ เรียกว่าเปิดหมดเปิดเพื่อให้ตื่นมากขึ้นนะคะ มี 4 สัปดาห์นะคะที่นี่นะถ้าคุณไม่สนใจเรียน26มาเรียน 4 สัปดาห์ก็ได้ การ healing ที่ powerful มากๆ วันที่ 17 Psychic Detective ก็หมายถึงว่าใช้พลังงานเนี่ยมันเป็นนักสืบเนี่ยนะคะอย่างบางคนเนี่ยหายคุณเคยเห็นไหมบางทีมีคนติดภาพนะลูกเขาญาติเขาหายตัวไป เอ๊ะอยู่ที่ไหนของหายไปหายังไงชั้นนี้ละ Psychic Detective วันที่ 18 Relationship Reading ใช้ symbol ใช้ความหมายของสัญลักษณ์ เราจะอ่านโดยการอ่านระหว่างคู่นะคะ คู่รัก หรือว่าอ่านระหว่างพ่อแม่พี่น้องกับคุณ ว่าเราใช้การ symbol ตรงมากเลยนะคะ 19 Angel Reiki Communication การจะติดต่อกับนางฟ้าเทวลูก Angel ได้ยังไงวันที่ 20 Archetype Healing และก็ Shadow อันนี้เรา Archetype ไว้ใจอาจารย์อธิบายในห้องนะคะการ heal shadow การ heal archetype ทำยังไงแล้วการเอาวันที่ 21 นะคะ Power Manifestation วันแรกปกติจะมี 4 วัน แต่นี่เราสอนแบบน้ำจิ้มลองดูให้คุณดูว่าการใช้ manifest อย่างไร 22 practice day อีกรอบนึงนะคะ 23 psychometry psychometry ก็หมายถึงว่าเราจะสอนให้คุณเนี่ยใช้ sense ของคุณใช้ความรู้สึกค่ะโดยการที่อ่านจิต week ที่3 Quantum Jumping โอ้อันนี้ดีมาก ปกติจะมี4สัปดาห์อันนี้เราสอนวันหนึ่งเราจะสอนคุณ Quantum Jump ให้ไปอยู่ที่ the best version ของคุณ ว่าคุณจะสามารถไปสมมติว่าคุณอยากจะมีความหวังว่า สามารถที่ว่าเกี่ยวกับความรัก หรือการมีความได้เงินฐานะดี คุณจะทำยังไง26 Crystal Healing Day อันนี้จะมาสอนคุณเกี่ยวกับการใช้คริสตัลคืออะไร หลายคนชอบนะคะ สัปดาห์สุดท้าย practice day นะคะ อันนี้เป็นการที่ว่าเช็คคุณเริ่มตั้งแต่คุณเรียนมาวันแรกเลยจนกระทั่งถึงเนี่ยปลายเดือน6เดือนครึ่งขึ้นมาเนี่ย คุณเรียนออกมา คุณจะรู้เลยนะ ว่าคุณเนี่ย ว้าวว้าวกับตัวเองมาก ซึ่งตอนที่คุณเริ่มเรียนนะคุณไม่รู้อะไรเลย แต่พอหลังจากเรียน6สัปดาห์คุณเนี่ยจะรู้เยอะตื่นมากขึ้นเยอะ positive ขึ้นเยอะ คุณเนี่ยเปลี่ยนหมด คนที่เคยมาเครียดเครียดนี่หายหมด คนที่ว่าไม่เคยตื่นมากเริ่มตื่น แล้วคนที่ว่าคือทุกคนเปลี่ยนไปทางที่ดีหมดเลยนะคะ และอยู่ใน soul group ที่มีความสุขมากๆ โอเคนะคะ ชั้น VIP 26 เนี่ย รุ่นที่ 6 ก็จะเริ่มวันจันทร์นะคะ รู้สึกอาจจะเป็นประมาณกลางเดือนเมษนะคะ เดือนเมษาเดือนหน้า หรือไม่ก็ต้นเดือนมิถุนาราวๆนั้นนะคะ ถ้าคุณสนใจก็มาติดต่อที่ CML มาติดต่อที่อาจารย์เกรซได้เลยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ โอ้ และอีกอย่างหนึ่ง ถ้าคุณมาเรียน VIP 26 ตอนนี้เรามี special สมมติถ้าคุณอยากจะเริ่มเรียนชั้นอื่นด้วย คุณสามารถเรียนชั้นอื่นด้วย ลดได้ 50%ลดครึ่งหนึ่งทุกๆชั้น ชั้นวันหนึ่งชั้น4สัปดาห์ คุณได้รับการลดครึ่งราคาไอ้นี่เป็น special สำหรับ VIP และชั้น Hypno และเป็นชั้น Hypno ชั้นเดียวเท่านั้น ที่คุณสามารถเรียนต่อชั้น Hypnotherapist นักสะกดจิต Coach Life Coach นะคะ VIP เท่านั้นที่คุณจะเข้าได้ คุณสนใจมาเรียน Hypnotherapist โรงเรียนเรานะคะ นักสะกดจิตหรือว่าโค้ชเป็นชั้น VIP เท่านั้นที่คุณต้องเรียนก่อน ถ้าคุณไม่มี VIP คุณจะเข้าไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่มีประโยชน์มากเลยสำหรับ VIP และ VIP เราก็จะสอนให้เรียนเนี่ยทำเกี่ยวกับเพจของเขา ถ้าเกิดเขาจะตัดสินใจมาทำ business ทำยังไงเราจะ support เขานะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ และช่วยแชร์ด้วยค่ะ